Back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีครับ Welcome to พี่เพชรไงจะไคล่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำ reaction ของน้องๆเด็กเซาะกาวนะครับ น้องๆมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วกับเพลง How You Like That เป็น cover M V นะครับ น้องๆจะเป๊ะขนาดไหน จะเวอร์วังอลังการขนาดไหนโอเค เรามาดู M V ของน้องๆกันเลยนะครับ น้องๆห่างหายกันไปนานมากกว่าจะมาคือรอตื่นเต้น รอตื่นเต้นเหมือนกับรอ M V เพลงใหม่ของ BLACKPINK เลยนะครับ เรามาดูการสร้างสรรค์ผลงานของน้องๆนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่ารอบนี้น้องๆจะใส่อะไรเข้าไปใน M V บ้าง ตื่นเต้นมากๆเลยนะทุกคนว่าน้องๆจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราได้ดูกันนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ วิดีโอจะเริ่มแล้วนะครับ อีกหนึ่งนาทีเท่านั้น เราไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วโอ้
Blackpink in your area.
<laughs> มีหุ่นด้วย ว้าว สวย <laughs> เจนนี่ อุ้ยแม่ตาเป็นเลยนั้นอ่ะ ฝาฝาขวด แบ็กซี่ปะ ว้าว สวยมากพี่จีซู เลิศ มีความเปย์เปลนะจ๊ะ ว้าว อุ้ย เป๊ะมาก น้องๆ เก่งมาก ซีโกบิอูซอนิจูซอนิกา ฮาดาจูเซอุ้ย inner inner น้องกุ้งเต้นคือแบบดีมาก อุ้ยกางเกงมวยด้วย เลิศโอ้ยชุดลิซ่าเลิศมากจ้า
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me.
How you like that? โอ้ย inner
Look at you now, look at me.
ชอบ เก่งมาก
Look at you now, look at me.
How you like that?
Your girl need it all and that's
ร้าน ร้านสะดวกซื้อ
Come and get some. 하지만 어쩔 순 없잖아.
I'm right back.
Like
Like that. ว้าว เก่งมากลูก inner เก่งมาก สวยมากเจนนี่ ฉากที่มีร่มอ่ะทุกคน โอ้ยพี่จิซู สวยมาก เอามาจากไหน เธอ ที่ตาก ที่ตากผ้า เลิศปริมิวมาได้ปุ่มปุ่มปุ่มโอ้ย สนามกีสนามฟุตบอลโรงเรียนอะไรอย่างงี้ เก๊สวยอ่ะ เสื้อวิน อุ้ย inner
Now look at me, how you like that?
ผมตรงนี้ใช้อะไรทำเนาะสีขาว
했던 날
เฮ้ยโรเซ่พี่จิซู
했던 날 그때쯤에
ว้าว
야 했어 Look up in the sky,
It's a bird, it's a plane.
Bring out the garbage.
น่ารักอ่ะ ไม่มีแดนเซอร์แดนเซอร์
BLACKPINK.
ดุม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 
How you like that?
ดุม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 
You gon' like that?
How you like that? โอ้ยเก่งมาก โอ้ my god คือเก่งมากน้องๆแบบว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอะทุกคนคือขอชมน้องที่ตัดต่อแล้วก็คนที่แบบว่าร่วมกันทำแล้วน้องคือ inner แต่ละคนคือ perfect ดีมากเก่งมากน้องๆแบบมีพรสวรรค์อะแบบ inner น้องกุ้งเต้นน้องๆทั้งสี่คนคือแบบแสดงออกมาแบบเป็นของตัวเองเนาะแต่มีความ inner แบบ BLACKPINK ออกมาในตัวน้องๆเลยคือแบบน้องๆเก่งมากๆนะครับ ขอชื่นชมน้องๆ คือแบบเก่งมาก ปรบมือรัวๆจ้า น้องๆเก่งจริงๆ คลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องๆเด็กเซาะกราวกันด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกัน reaction คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย